เจอแบบนี้ขายได้เลยคัดเน้นๆเฉพาะเหรียญที่รับซื้อแล้วก็นักสะสมต้องการจริงๆนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกเหรียญหนึ่งบาท ถามกันมาบ่อยรับซื้อปีอะไรนะครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่เข้าใจแล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะคนที่ไม่เข้าใจมีอีกเยอะมากนะครับ หนึ่งบาทรับซื้อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ รับซื้อปีสองเก้าเท่านั้น ดูแค่ปีพศสองห้าสองเก้านะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาท แยกเป็นสองบล็อกนะครับ เหรียญในมือผมเป็นบล็อกหาง่าย บล็อกช่อฟ้าสั้นนะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าใครมีบล็อกช่อฟ้ายาว รับซื้อเริ่มต้นที่สี่ร้อยบาท ใครที่ดูไม่เป็นแยกไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเจอปีสองเก้าถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาให้ผมดู เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ แล้วก็จะแนะนำด้วยว่าจุดไหน อ่าเป็นบล็อกช่อฟ้าสั้น หรือว่าเป็นบล็อกช่อฟ้ายาวนะครับ
มาดูกัน
ต่อนะครับ เหรียญห้าบาทที่รับซื้อเน้นแบบที่เจอกันบ่อยแล้วก็ขายได้จริงๆนะครับ มีเหรียญเดียวก็ส่งมาขายได้ เหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับ เหรียญห้าบาทปีสี่หกซื้อขายกันหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเท่านั้นจริงๆนะครับ ใครที่ไม่เชื่อสามารถเข้าไปดูข้อมูลในกลุ่มซื้อขายได้เลยนะครับ ว่าเขาขายกันอยู่ที่เหรียญละเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาที่ผมรับซื้อเหมือนเช่นกันนะครับ ผมซื้อมาผมก็นำไปขายต่อ จะต้องขายราคาใกล้เคียงกับที่เขาขายกันในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มขายอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ นะครับ ราคาที่ผมรับซื้อเข้าตอนนี้เหรียญละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ถ้าเป็นเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ดูปีพศด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าขายได้ทุกปีพศ คลิปนี้แนะนำปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่นะครับ อ่า นี่โอเคนะครับ สองห้าสี่หก รับซื้อ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ มาดูเหรียญสิบบาทกันบ้างนะครับ เหรียญสิบบาทก็เช่นเดียวกันนะครับ ผม ผมจะเน้นเหรียญที่สามารถเจอได้จริงๆ เจอได้จริงๆ ขายได้จริงๆ ราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน แต่ก็คือเจอได้บ่อย เจอได้จริงนะครับ อ่า เหรียญแรกนะครับ ห้าบาท อ่า ขออภัยครับ สิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อันนี้พบเจอบ่อยนะครับ ราคารับซื้อสภาพผ่านการใช้งาน เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท แต่ถ้าเป็นปีสี่หนึ่ง สภาพไม่ผ่านการใช้งาน รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ สี่ร้อย บาทนะครับ อีกปีพศหนึ่งก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นี่นะครับ ก็มีเยอะพบเจอบ่อย ผมก็ได้มาบ่อยนะครับ ถ้าเป็นปีสี่สอง สภาพผ่านการใช้งาน ราคารับซื้อเหรียญละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานปีสี่สอง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งร้อย จนถึง สองร้อย บาทนะครับ มาต่อกันที่เหรียญสิบบาทยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ยอดนิยมตลอดกาลเลยนะครับ เหรียญสิบบาทปีพศสอง พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เก่าๆแบบในมือผมเนี่ย ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยบาทนะครับ นี่นะครับ สองห้าสามหนึ่ง นะครับ สองห้าสามหนึ่ง จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ รับซื้อตลอดนะครับ รุ่นนี้ยอดนิยมนะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทอย่างแน่นอน ถ้าเป็นสภาพเก่าๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีสภาพสวยๆ ผ่านใช้น้อยนะครับ สภาพสวยๆ รับซื้อเหรียญละ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เหรียญ สิบ บาท ปีพศนี้นะครับ นี่ สองห้าสามหนึ่ง นะครับ มาดูเหรียญ ห้า บาทอีกสักรุ่นหนึ่งนะครับ ถามกันมาบ่อยนะครับ รับซื้อเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆแล้วผมจะเน้นรับซื้อ ห้า บาทปี สามหนึ่ง นะครับ อ่า ในมือผมนี่นะครับ สองห้าสามหนึ่ง คือเหรียญ ห้า บาทเรือหงส์เนี่ย ที่เราพบเจอบ่อยๆ จะมีปี สามสิบ แล้วก็ปี สามหนึ่ง นะครับ ปี สามสิบ ก็ซื้อแต่ว่าไม่เกินเหรียญละ เจ็ด บาท อันนี้แจ้งราคาชัดเจนนะครับ ขายไม่ขายไม่ได้ซีเรียสนะครับ แจ้งราคาที่ผมซื้อได้ ปี สามสิบ ไม่เกิน เจ็ด บาท จะเน้นรับซื้อครั้งละเยอะๆ แล้วก็ถ้าเป็นปี สามหนึ่ง อันนี้จะเน้นหน่อยนะครับ ก็คือรับซื้อ สภาพผ่านการใช้งานเหรียญละ ยี่สิบ บาท แต่ถ้าใครมีสภาพไม่ผ่านการใช้งานปี สี่หนึ่ง ปี สามหนึ่ง ขออภัยครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งาน ห้า บาทเรือหงส์ปี สามหนึ่ง รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ปี สองเก้า ผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับ เพราะผมรู้ว่าปี สองเก้า มันเป็นยังไงนะครับ